ชีวิตเริ่มต้นใหม่เมื่อวัยขึ้นเลขสี่คุณผู้ชมค่ะสี่สิบปีค่ะแต่สำหรับแขกรับเชิญของเราเธอบอกว่าสี่สิบปีเริ่มต้นในชีวิตไม่สายเกินไป
ใช่
พี่แมวเริ่มต้นอะไรในวัยสี่สิบปี
ก็คือมีคนมาจ้างก็จากที่ฝรั่งนะคะก็จากปากต่อปากเขาก็คืนนี้เราก็ต้องดูลูกเราด้วยใช่ไหมคะว่าลูกเราอายุเท่าไหร่แล้วเขาต้องการเราไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี้แม่คะลูกเป็นลูกครึ่งใช่ไหมคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เราเองก็คิดว่าเขาต้องเรียนโรงเรียนอินเตอร์นะ
ค่ะ
ใช่ไหมเพราะเดี๋ยวเป็นลูกครึ่งแล้วพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ไม่ได้
อืมเราก็เลยต้องกัดฟันใช่ไหมตอนนี้เราต้องกัดฟันสู้แล้วเราต้อง
เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนี่ต้องทุ่มทุกอย่าง
ใช่ โอ้โหโรงเรียนอินเตอร์ก็แพงนะสมัยก่อนก็แพงแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราต้องคิดว่าเราคนเดียวนะคะเราต้องทำทุกอย่างนะเราก็ต้องกลับมาทำงานแล้ว
อือฮึ ค่ะ
นะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี้ยเราก็ต้องมีเวลาให้ลูกเราด้วยนะคะ
อือฮึ
แล้วเสร็จแล้วพอนั่นปุ๊บก็มีฝรั่งมาติดต่ออะไรเงี้ยค่ะเราก็เริ่มจาก มีมีเข้าไปเป็น consult ของบริษัทหนึ่งก่อนนะคะ
อือฮึอือฮึ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ไปทำที่ชลประทานซีเมนต์นะคะตอนนั้นก็เข้าไปก็เป็นรองกรรมการผู้จัดการคอนกรีตผสมเสร็จก่อนนะคะแล้วหลังจากนั้นก็ก็ไปเรื่อยๆก็เป็นกรรมการผู้จัดการคอนกรีตผสมเสร็จนะคะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะค่ะ
แล้วก็ถัดไปก็ไปเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่ของบริษัทชลประทานซีเมนต์แล้วก็ย้ายจากจากชลประทานซีเมนต์เนี่ยนะคะก็มาอยู่ที่ ปูนซีเมนต์นครหลวงเนี่ยค่ะ
อือฮึ
มาเกือบสิบห้าปีแล้วค่ะ
อือฮึอะไรที่ทำให้พี่แมวย้อนกลับมาทำงานในในวงการเดิมที่เราเคยทำ
คุณแม่คะคง
ความคุ้นเคยประสบการณ์ที่เรามีความสามารถที่เราทำได้
ใช่ เพราะ เพราะว่าเราก็ดีลกับ engineer มาเยอะแล้วใช่ไหมคะถ้าเราจะไปทำแหมขายเสื้อผ้าทำอะไรสวยงามคงมันคงไม่ใช่แล้วค่ะ
อ๋อ อ๋อมันก็มันก็ไม่ใช่ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ได้ก็ได้เป็น ซี อี โอ ตอนอายุประมาณสักสี่สิบสี่อะค่ะ
อู
ได้เป็นซี
้
อี โอ แล้วก็รู้สึกจะเป็น ซี อี โอ ผู้หญิงในปูนซีเมนต์นะคะ
ค่ะ
คนแรกนะคะ
ว้าว
เพราะส่วนใหญ่วงการปูนซีเมนต์ก็เป็น engineer
เป็นเป็นผู้ชายหมดเลย
เป็นผู้ชายค่ะ
ณปัจจุบันนี้โปรเจกต์ที่พี่แมวดูมีอะไรบ้างคะ
การที่เราเป็น องค์กรใหญ่
ค่ะ
นะคะเราต้องทำอะไรเราต้องคืนสู่สังคม
อือฮึ
นะคะคนเราเนี่ยอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะเอาแต่ take อย่างเดียวไม่ได้ เมื่อไหร่เราที่จะต้องให้ด้วยนะคะที่บริษัทปูนซีเมนต์นครหลวงเนี่ยเราทำตลอดเวลานะคะคืออาจจะเป็นบริษัทแม่เนี่ยเขามีบอกเลยนะคะเดี๋ยวนี้เขาเรียก ซี เอส อาร์ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
Corporate Social Responsibility แต่มันอยู่ใน
ค่ะ
under umbrella ของ เอส ดี คือ
อือฮึ
Sustainable Development อะไรที่จะทำให้อยู่ได้อย่างยั่งยืนสมมุติว่าพี่แมวสอนให้หนูแหม่มตกปลา กับเอาปลาให้หนูแหม่มทาน
อันที่ยั่งยืนที่สุดก็คือการสอนให้ตกปลา
เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ให้อาชีพเขาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็มีการฝึกอาชีพเราก็สร้าง
อือฮึ
Green School แต่นี่พอดีแบบว่ามีน้ำ
อือฮึ มีน้ำท่วมค่ะ
น้ำท่วมใช่ไหมคะว่า พี่แมวกลับมาเนี่ยพี่แมวไปลุยตลอดพี่แมวไปเอง
อือฮึ ที่ไหนคะพี่แมวคะ
ที่อำเภอมหาราชนะคะ
ทำอะไรบ้าง
อยู่ที่ อยุธยานะคะ
อยุธยาค่ะ
ตอนนั้นน้ำท่วมเยอะมากคือประมาณสองเมตรแปดสิบ
ที่นี่จะโดนจะโดนหนักที่สุดแล้วแล้วโดนทุกปีด้วย
ใช่ค่ะ โดนทุกปีค่ะเขาเป็นเขาก็ตอนนี้เขาก็ทางรัฐบาลก็บอกว่าตรงนี้เป็นแก้มลิงเรียบร้อยแล้วนะคะคือเขาโดนทุกปีเขาก็ชินแล้วตอนนั้นเราไปเจอเขาเขาก็อยู่บนศาลาวัด
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
นะคะแล้วเราสัญญาเขาว่าเดี๋ยวน้ำลดแล้วเนี่ย เราจะมาร่วมกันสร้างให้ใหม่นะ
ทั้งหมดมีกี่หลังคาเรือนคะพี่แมวคะ
ยี่สิบค่ะ
ค่ะตอนนี้ไปถึงไหนแล้วคะ
ใช่ ก็หลังเสร็จหลังแรกเสร็จสมบูรณ์แบบ
อือฮึ
นะคะแต่หมายความว่าจริงๆมันก็ไล่ ไล่ทำไปก่อนใช่ค่ะแต่ก็จะเสร็จสิ้นเนี่ยค่ะเดือนสิ้นเดือนมิถุนาเนี่ยค่ะแต่อันนี้เป็นโครงการต้นแบบนะคะหมายความว่า
ค่อยๆไล่ๆทำกันไป อือฮึ
เราเนี่ยพูดถึง Eco Village หรือ Green Village เนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
นะคะน้ำมาอีกทีนึงก็ไปได้เลยเพราะว่าความสูงสามเมตร
อื
นะคะสมมุติว่าเรามีทางเดินระหว่างเชื่อมนะคะเชื่อมระหว่างบ้านต่อบ้านนะคะเป็นทางเดิน
ม ค่ะ ค่ะ
นะคะถ้าเวลาน้ำมาเนี่ยเขาเดินขึ้นไปข้างบนค่ะสามเมตรก็เข้าบ้านเขาได้
โอ
ค่ะ ก็ออกแบบโดยอาจารย์บัณฑิตนะคะ
้ ค่ะ
จุฬาสายซึ่งเป็นคณบดีสถาปัตย์จุฬาค่ะ
จุฬาซึ่งอีกต่อไปถ้าหากว่าชุมชนอื่นๆอยากได้อยากทำบ้างก็สามารถที่จะมาดูแบบที่นี่ได้เลย
ใช่ค่ะ ถูกต้องแล้วใครต้องการจะขอบ้านนะคะพี่แมวก็จะมีแบบบ้านเตรียมไว้ให้
ค่ะ อือฮึ
นะคะ
ค่ะ นอกจากนั้นพี่แมวเองได้ยังได้รับโอกาสไปเข้าคอร์สอบรมของผู้บริหารระดับสูงที่ฮาร์วาร์ดด้วยอันนี้คือมายังไง
อ๋อ
เขาเขาคัดตัวกันยังไงคะ
ก็จริงๆแล้วพี่แมว ก็โชคดีนะคะที่ บริษัทส่งคนที่แบบอย่างพี่แมวไปเรียนนะคะอันนี้คือเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้วนะคะฮาร์วาร์ดนี่มันมีหลายคอร์สแต่คอร์สมาไปเรียนเนี่ยคือ
ค่ะ
Advanced Management Program
ซึ่งองค์กรต้องเป็นคนส่งไป
คือ เอเอ็มพี ใช่ค่ะ
เขามีการคัดเลือกยังไงบ้างคะ
เขาก็ต้องคัดเลือกองค์กรนี้ต้องมีรายได้สูงเท่าไหร่นะคะกี่หมื่นล้านนะคะแล้วก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองเท่านั้นขององค์กรเรียนสามเดือนเต็มนะคะ
อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เรียนสามเดือนถ้ากลับมาก็ก็ อาจจะไม่มีเก้าอี้ให้นั่งแล้วนะคะ <laughs> ถ้าเขาอยู่กับเราโดยที่ไม่มีเราได้สามเดือนนะคะเพราะฉะนั้นเราเองเนี่ยก็ต้องต้องตั้งใจมากเพราะเสียเงินเยอะมากค่ะรวมทั้งหมดก็ประมาณสามล้าน
ใช่ อือฮึ ค่ะ
นะคะเราเดือนละล้านนะคะเราต้องตั้งใจมากนะเพื่อเราจะ
โอ้
หนึ่ง เราก็กลัวว่าเราเป็นคนไทยเดี๋ยวจะเสียชื่อเสียงคนไทย
ค่ะ
สองเราก็เป็นผู้หญิงด้วยผู้หญิงก็มีน้อยด้วยนะคะ
ค่ะ
ในในนี้ก็มีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบกว่าคนผู้หญิงก็ประมาณสัก สิบกว่าคนนะคะ
แล้วที่เป็นคนไทยล่ะคะ
คนไทยทั้งหมดมีประมาณเจ็ดคนค่ะ
อือฮึเป็นผู้หญิงทั้งหมด
ผู้หญิงสามคนค่ะ
เท่านั้นเอง
ค่ะ
โอ้เขาสอนอะไรบ้างคะพี่แมวคะในสามเดือน
เขาสอนเขาก็สอน case study ต่างๆค่ะแล้วเราก็
อืออือฮึ
วิธีการคิดนะคะทำให้เราคิดได้นะคะสอนให้เรารู้จักตัวเราเองเวลาเราอยู่ที่นั่นนะคะเราอยู่กับคนแค่แปดคนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในในเขาเรียกว่าหนึ่งหนึ่งหนึ่ง living living compound แล้วก็มี
อือฮึ
มีห้อง ดูทีวีอะไรด้วยกันนะคะห้องเรียนหนังสือด้วยกัน
อือฮึ
หมายความว่า พอเรากินข้าวเสร็จนะคะตอนเย็นเราก็ต้องไปแล้วค่ะเราก็ต้องประมาณสองทุ่มเราก็ต้องไปประชุมด้วยกัน
จับกลุ่ม
จับกลุ่มหนึ่งอาทิตย์นะคะพี่เราเคยนับว่าเราต้องอ่านทั้งหมดนะคะประมาณเจ็ดร้อยหน้าค่ะ
เท่ากับวันหนึ่งหนึ่งร้อยหน้าต้องอ่านให้ได้
ใช่
อู้
มันมันจะไปอ่านได้ยังไงมันก็ต้องแบ่งกันใช่ไหมคะก็คนไหนอ่าน
ค่ะ
in depth แบบว่าลึกๆแล้วมาเล่าให้คนอื่นฟังเราก็แต่เราก็ต้องเราก็ต้องผ่านเหมือนกันใช่ไหมคะเราก็ต้องแชร์กับคนอื่นได้เหมือนกัน
อือฮึ ค่ะ
นะคะแต่นี้ห้องนอนเนี่ยเหมือนห้องเล็กๆเป็นเตียงนอนเดี่ยว
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีคอมพิวเตอร์ แล้วก็มีห้องน้ำแค่นั้นเองนะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าโหนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่เราอยู่คนเดียว นะคะเราอ่านหนังสือได้เยอะขนาดนี้นี่คือเราทำเพื่อตัวเราเองจริงๆนะคะแล้วเราก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ของเราจริงๆเพื่อเราจะพัฒนาตัวตนเราจริงๆกลับมาค่ะพี่เราก็อยู่กับคนอื่นไม่ได้แล้วเราก็เลยมาอยู่คนเดียว
อือฮึ
แล้วก็อยู่ในคอนโดซึ่งซึ่งคิดว่า
นี่คือการเปลี่ยนแปลงจากคอร์สนั้น
ใช่ ค่ะ
พอหลังจากกลับคอร์สนั้นปุ๊บวิธีคิดพี่แมวเปลี่ยนไปเลย ออกมาอยู่คนเดียวเพราะอะไร
คุณแม่คะเวลาเราอยู่มีคนเยอะๆใช่ไหมกลับไปเราก็คนนู้นพูดเรื่องของคนนี้คนนี้เรื่องพูดของคนนั้นเราก็ไม่มีเวลาแต่อันนี้เรากลับไปเราก็มีเวลาเป็นตัวตนของเราเองเราก็อยากจะอ่านหนังสือก็ได้อยากจะทำอะไรก็ได้ตั้งใจพัฒนาตัวตนของเราได้พี่แมวคิดว่า
อือฮึ อือฮึ
สิ่งที่เราสะสมมาทั้งหมดประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตการทำงานของพี่แมว ในชีวิตการเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ยืนขึ้นมาต่อสู้
อือฮึ
ทำวิกฤตทุกอย่างให้เป็นโอกาสของเรา พี่มามีอีกอย่างที่อยากจะทิ้งไว้ก็คือว่าพี่อยากจะเป็นบอกคนอื่นเขาว่าชีวิตคือการต่อสู้ ชีวิตเราต้องสู้เราต้องหาตัวเองให้เจอเราต้องรู้ว่าเราอะ พร่องอะไร เราอะไม่เก่งอะไรเราไม่เก่งเรื่อง presentation เราไม่เก่งภาษาอังกฤษ
อือฮึ
เราไม่เก่งเรื่อง negotiation
อือฮึ
นะคะเราไม่เก่งอะไรเราต้องเติมเต็มอันนั้นให้ได้นะบางคนทุกคนพูดหมดเราเป็นน้ำครึ่งแก้วใช่ไหม
อือฮึ
แต่อยู่จะเติมน้ำอะอยู่จะเติมน้ำอะไรจะเติมวิตามินหรือเติมอะไรเพื่อจะได้ดีกว่าคนอื่น
อือฮึ
พี่ว่ามีใครที่มาจูงมือพี่เอา เพื่อเจอว่าถนนของความสำเร็จคืออะไร
อือฮึ
แต่พี่เอาอยากจะจูงมือหลายๆคนที่ว่าถนนของความสำเร็จเนี่ยมันมีนะ
ทำให้ถนนแห่งความสำเร็จของคนอื่นๆในองค์กรเนี่ยมันสั้นลง
จริงๆพี่เราก็ไม่ได้คิดว่าพี่เราเก่งกับคนอื่นนะคะแต่ประสบการณ์นะคะบางทีมันมันมันซื้อหากันไม่ได้มันก็ต้องพยายามจะอธิบายให้ได้ว่าประสบการณ์เนี้ยเราเราอย่าทำเลยนะแบบนี้แต่คนเราเนี่ยต้องเปิดใจก่อนนะคะน้องแมมสิ่งแรกที่สุด
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ก่อนที่อยู่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเดี๋ยวนี้เขาไม่พูดถึง change แล้วนะคะเขาพูดคำว่า
อือฮึ
transformation
อือฮึ
คืออยู่ต้องถ้าเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนกลับมาไม่ได้
เปลี่ยนไปเลย
change แล้วยัง change กลับมาได้นะแต่ถ้า
ค่ะค่ะ
transform ไปแล้วเนี่ยไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว
เราเราต้องเปิดใจรับในการเปลี่ยนแปลง
อือฮึ
ถ้าเราไม่รับการเปลี่ยนแปลงเราก็จะ ไม่อยู่ไม่ได้เพราะโลกมันหมุนไปตลอดเวลาแต่เราต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดทุกคนก็พูดเหมือนกันแต่พูดกับทำเนี่ย
ค่ะ มันต่างกันเยอะมันต่าง่กันเยอะค่ะใช่ค่ะพี่แมว
ยากใช ใช่ค่ะ พี่เราถึงบอกว่าที่เขาบอกนะคะแม้ ตัวสกปรกก็ต้องไปอาบน้ำ
อือฮึ
มือสกปรกก็ต้องล้างมือ ใช่ไหมคะแต่ใจสกปรกไม่เคยล้างใจเลย เราต้องล้างใจเราก่อน
อือฮึ
เราต้องรู้จักตัวเราเองตอนนี้นะพี่เราบอกได้เลยว่าพี่เรารู้เลยว่าที่เราเดินผิดมาเนี่ยเพราะพี่เรามีอีโก้สูงเกินไปเราไม่ฟังใครเราคิดว่าตัวเองอ่ะเก่ง นะแล้วก็ ต่อยตอนนี้เราต้องรู้แล้วว่าเราพลาดไปแล้ว
อะไรที่ทำให้พี่แมวได้มายืนถึงจุดนี้ได้ ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์ทั้งดีทั้งผิดทั้งถูกล้มลุกคลุกคลานคือเราผ่านมาหมดกว่าสามสิบปีแต่วันนี้เรามายืนถึงจุดนี้วันนี้เราตกผลึกได้แบบนี้
พี่แมวคิดว่าเพราะว่าพี่แมวเปิดใจยอมรับในการเปลี่ยนแปลง นะคะพี่แมวเป็นคนที่จริงจังแล้วก็จริงใจ
อือฮึ
คือพี่แมวเป็นคนที่คิดเสมอว่าคนเรานะ สิ่งที่ต้องทำ คือความดี
อือฮึ
สิ่งต้องที่ต้องมีคือคุณธรรม สิ่งที่ต้องจำเอาไว้ก็คือบุญคุณที่คนเขาให้เรา
ค่ะ อือฮึ
พี่แมวจะถือว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคนเราต้องกตัญญูก็สิ่งคนให้เราคนจีนเขาบอกนะแค่ให้ข้าวชามหนึ่ง เราต้องนึกถึงเขาตลอดชีวิต
ทดแทนใช่
ใช่แล้วเราจะตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เราต้องแบบ ชีวิตคนเราไม่ใช่ว่ามีเงินเราจะมีความสุขหาความสุขให้เจอ ความสุขนั้นอยู่ที่ใจเรา
อือฮึ
นะต้องต้องหาหาหาความสุขในใจของเราให้เจอแล้วเราก็จะอยู่กับมัน แล้วเราก็จะมีความสุขชีวิตเราก็จะแบบ อะไรมันจะเกิดมันก็ต้องเกิดเหมือนกัน
อือฮึ
เราขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะคะเขาบอกว่า ถ้าเรารู้จักคนอื่นเนี่ย เราเป็นคนฉลาด แต่ถ้ารู้เราจักตัวเองเนี่ย เราเป็นคนที่มีสติ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักตัวเองก่อนก่อนที่จะรู้จักคนอื่นนะคะ
ดีค่ะ หนึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าคุ้มค่าจริงๆที่เราได้คุยกับผู้หญิงเก่งและผู้หญิงแกร่งคนนี้เมื่อสักครู่นี้เธอหลุดออกมาหลายประโยคที่กินใจเหลือเกินเชื่อว่าคุณผู้ชมคงจำได้ในทุกๆประโยค น่าจะเป็นกำลังใจและแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงอีกหลายๆคนถ้าคุณตั้งใจทำทั้งหมดทั้งมวลมันจะเกิดประสบความสำเร็จในชีวิตของคุณเองดิฉันจะไม่สรุปอะไรมากเนื่องจากว่าแขกรับเชิญของเรานั้นพูดไว้หมดแล้วแล้วก็ชัดเจนเหลือเกินขอบคุณแขกรับเชิญของเราค่ะคุณจันทนาสุขุมานนท์ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการสุริวิภาค่ะวันศุกร์หน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
คนเรานะ สิ่งที่ต้องทำ คือความดี
อือฮึ
สิ่งต้องที่ต้องมีคือคุณธรรม สิ่งที่ต้องจำเอาไว้ก็คือบุญคุณที่คนเขาให้เรา
ค่ะ อือฮึ
ถ้าเรารู้จักคนอื่นเนี่ย เราเป็นคนฉลาด แต่ถ้ารู้เราจักตัวเองเนี่ย เราเป็นคนที่มีสติ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักตัวเองก่อนก่อนที่จะรู้จักคนอื่นนะคะ